สวัสดีครับโอ MOTORFORWARD Channel นะครับวันนี้พบกันอีกครั้งนะครับ เรามาที่ Toyota Alive นะครับวันนี้มีของดีๆมาให้ดูนะครับ ก็คือนะครับ All New Toyota Yaris Cross นะครับเป็นรถใหม่ รถทาง Toyota นะครับ สำหรับรุ่นนี้จะเป็นรุ่นเรียกว่ารุ่นท็อปสุดแล้วกันนะครับ ซึ่งจริงๆเขามีหมด 3 รุ่นด้วยกันก็คือรุ่น Smart นะครับ Premium แล้วก็ Premium Luxury แต่ตรงนี้คือรุ่นของเป็นรุ่นPremium Luxury เป็นรุ่นท็อปสุดนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาชมโดยรวมรอบๆคันรถแล้วกันนะครับ ก็ตัว Yaris Cross ในรุ่น Premium Luxury นะครับ มันจะเป็นรถยนต์ SUV นะครับ เป็น Crossover นะครับซึ่งมีขนาดตัวถังกำลังพอเหมาะนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์มา 1.5 ลิตรนะครับ บวกด้วยมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ ให้กำลังนะครับ 111 แรงม้านะครับแรงบิด 141 นิวตันเมตรนะครับ รูปลักษณ์ตัวถังก็ สวยงามแบบที่เราเห็นนี่นะครับ ด้านนอกนะครับ ตกแต่งด้วยล้อขนาด 18 นิ้วนะครับ เรามาดูรอบๆคันกันนะครับ ไฟหน้าไฟท้ายเป็น LED เต็มระบบนะครับ เห็นไหมครับว่าออกแบบ รุ่นนี้ผลิตในบ้านเรานะครับ ไม่ได้นำเข้ามานะครับ ผลิตในบ้านเรานะครับ ด้านนอกมีการตกแต่งด้านบนนะครับ เป็น panoramic roof นะครับ เห็นไหมครับ หลังคาแก้วนะครับ สัญลักษณ์ของ HEV คือไฟฟ้าเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ เขาเคลมความประหยัดอยู่ที่ 26 นะครับเศษๆนะครับ ค่าประหยัดนะครับ ด้านหน้าดูบึกบึนนะครับ สวยงาม
อันนี้กล้องใครคะ อยากจับค่ะตากล้อง มาเอา ใช่บางทีแบบเพื่อนหนูไม่ว่างหนูก็ต้องไปถ่ายคนเดียว
ภายในเห็นไหมครับ ออกแบบได้สวยงามมากนะครับ เริ่มความเป็นสปอร์ตแล้วก็ interior นะครับ เขามองว่า มันจะให้เข้าสู่ตัวผู้ขับขี่ นะครับ การวางจุด mark ต่างๆนะครับ ที่เราเห็นอยู่นะครับ
เพราะว่าของยีนของใหญ่กว่านี้เหมือนกัน แต่ของยีเบิ้มเหมือนกัน
นะครับ ด้านบนหลังคาเห็นไหมครับ panoramic roof นะครับรุ่นนี้เรียกว่าจัดเต็มอุปกรณ์ใส่มาอย่างครบถ้วนเลย เบาะนั่งนะครับ วัสดุดีไซน์ปรับด้วยไฟฟ้า ในส่วนด้านหลังนะครับ พื้นที่ ด้านหลังนะครับตรงนี้นะครับที่เราเห็นอยู่ วัสดุนะครับแผงข้างประตูมี soft touch นะครับตกแต่งด้วยสีดำนะครับแบบ piano black ดีไซน์ออกแบบมาทันสมัยนะครับ ช่องแอร์นะครับ ชุดเกียร์นะครับเป็น ECVT นะครับ จอกลางขนาด 10.1 นิ้วนะครับ มอนิเตอร์นะครับ ของจอที่ดูเรื่อง โหมดต่างๆนี่ก็ เป็นขนาด 7 นิ้วนะครับพวงมาลัย 3 ก้าน multi เป็น multifunction น่าสนใจทีเดียวนะครับสำหรับรถรุ่นนี้ สำหรับรุ่นต่อมาที่ผมพามาชมนะครับ จะเป็น Yaris Cross นะครับ เป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับ รุ่น Smart นะครับ หน้าตาโดยรวมเนี่ย มันจะเหมือนกับรุ่นกลางนะครับ รุ่นพรีเมียมกับ Premium Luxury ซึ่ง ไม่ค่อยแตกต่างเท่าไหร่ แต่สิ่งที่แตกต่างก็คือล้อขนาด 17 นิ้วนะครับ ในรุ่นนี้นะครับ สวมรัดด้วยยาง โยโกบูเอิร์ธนะครับ 215 60 17 นะครับ ซึ่งแตกต่างจากอีก 2 คันนั้นนะครับของรุ่นนั้นนะครับ แล้วก็ บริเวณโป่งล้อนะครับ เป็นสีดำเป็นหลักนะครับ เส้นสายต่างๆก็ เน้นให้มันดู มีความแข็งแรงนะครับ เครื่องหมายบ่งบอกคือ HEV เป็นหลักนะครับ ด้านอื่นก็จะคล้ายๆกันหมดนะครับ ไม่ว่ารูปร่างหน้าตานะครับ เพียงแต่ว่าหลังคาเนี่ยในรุ่นนี้ก็เป็น ปกติธรรมดานะครับ ไม่ได้มีเสริมเติมแต่งในรุ่นของพิเศษ ซึ่งเป็นหลังคาแก้วนะครับ และอีกอย่างหนึ่งคือส่วนของด้านท้ายนะครับ ฝาท้ายเนี่ยเป็นระบบไฟฟ้าเปิดปิดด้วยมือเท่านั้นเองคลายล็อกนะครับ ก็ใช้มือเปิดแล้ว นะครับ แล้วก็ต้องยกขึ้น นะครับ ไม่มีไฟฟ้ามาช่วยนะครับ เป็นลูกโช้คปกติ เห็นไหมอันนี้เขาพับเบาะ 60-40 นะครับแต่เกือบราบนะครับแต่ไม่แบนราบนะครับ ถ้ามา2คนแล้วต้องการ บรรทุกสิ่งของที่มากขึ้นก็สามารถทำได้นะครับ ในส่วนนี้นะครับ โอ้อันนี้มีหลุมขนาดใหญ่ นะครับน่าจะช่วยเก็บของเพิ่มเติมได้นะครับมองไปด้านในก็จะมีชุดแม่แรง นะครับมีชุดแม่แรงอยู่นะครับ รายละเอียดต่างๆก็ใกล้เคียงกัน แต่นี้คือต้องใช้มือดึง นะครับแล้วก็ ปิดลงมานะครับ สำหรับห้องโดยสารในรุ่นของตัว Smart นะครับ ตัวเริ่มต้นเนี่ยก็จะคล้ายๆกันเพียงแต่ว่า เบาะนะครับเบาะยังเป็นระบบ manual นะครับใช้มือ โยกปรับนะครับไม่ใช่เป็นไฟฟ้านะครับ ตัวจอกลางนะครับขนาดใหญ่ 10.1 นะครับ มอนิเตอร์ดูตรงนี้จะเป็น TFT เนี่ยก็ประมาณสัก7นิ้ว ส่วนประมาณ3ก้านปุ่มปรับเลือกโหมดต่างๆนะครับมีให้อยู่ใช้งานนะครับ แอร์นะครับตรงนี้จะเป็น soft touch เดินได้นะครับ แล้วก็มีสีน้ำเงิน วิ่งมาตามเส้นวัสดุตรงนี้จะเป็นพลาสติกขึ้นรูปนะครับ ตัวแผงคอนโซล นะครับตรงอื่นก็จะเป็นระบบ auto นะครับ มีฟังก์ชันในเรื่อง ปุ่ม start นะครับอยู่ตรงนั้นนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นที่เสียบบนพวก ตัวชาร์จ Type A Type C มาให้นะครับ คันเกียร์นะครับ เบรกมือเป็นไฟฟ้านะครับ ช่องเก็บของ นะครับก็มีมาครบถ้วนนะครับ ส่วนบริเวณแผงประตู อันนี้จะเป็นพลาสติกสีดำทั้งหมดนะครับส่วนรุ่นกลางท็อปเนี่ยจะเป็น เล่นสีเป็นสีดำเงา สีดำเงานะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับในสิ่งหนึ่งก็คือเรื่องแบตเตอรี่นะครับ ในรุ่นของ Yaris Cross เนี่ยก็จะเป็นลิเธียมไอออนนะครับซึ่งมีการปรับเปลี่ยนนะครับฉะนั้นเรื่องกระแสไฟและการเก็บประจุก็จะดีขึ้นนะครับ ก็จะดี มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ส่วนรูปลักษณ์โดยรวมทั้งหมดก็ใกล้เคียงกันครับ เครื่องยนต์ 1.5 ลิตรนะครับ ผสมผสานกับมอเตอร์นะครับ 111 แรงม้าแรงบิด 141 นิวตันเมตรแล้วก็ทำงานผ่านเกียร์ระบบ ECVT นะครับเรามาดูนะครับค่า ground clearance เนี่ย 3 รุ่นนะครับระยะ 210 มิลนะครับเท่ากันหมดเลยนะครับพื้นราบก็ช่วยให้วิ่งผ่านสิ่งกีดขวางได้ดี มากกว่ารถยนต์นั่งรถเก๋งนะครับ โดยรวมนะครับก็ ส่วนเราก็ ดูกันชมกันให้ครบถ้วนนะครับ ซึ่งรุ่นกลางเนี่ยผมไม่ได้พาเข้าไปดูเพราะว่าจริงๆมันก็ใกล้เคียงกับรุ่นท็อป ซึ่งมีขนาดล้อ 18 เท่ากันนะครับ วันนี้ก็สรุปแล้วก็ พามาชมเบื้องต้นกันก่อนนะครับ ส่วนจะมีรายละเอียดอื่นๆเพิ่มเติมก็ รับชมต่อได้ในคลิปหน้า ครับวันนี้ก็สวัสดีครับ